สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับโหมดสอบประมวลนั่นเองนะ ครั้งนี้สัปดาห์นี้เป็นสอบคุ้มกันครั้งที่2นะครับ โดยที่สอบครั้งนี้เนี่ยถือว่าง่ายขึ้นเยอะนะ เพราะว่าตัวกฏพิเศษเนี่ยมันช่วยฝั่งเราค่อนข้างเยอะกว่า nerf ฝั่งเรานั่นเอง อย่างแรกสนามสอบนะครับก็เป็นสนามสอบในเมืองนะ ต่อมาศัตรูก็จะเป็นประเภทเกราะหนักนะครับหรือเกราะสีเหลืองนั่นเอง ก็เตรียม damage สีเหลืองให้ดีๆนะครับ ต่อไปกฎพิเศษข้อแรกนะครับก็เป็นฝั่งที่ buff ฝั่งเรานั่นเองนะ ตัวหุ่นล้ำยุคที่เราเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยจะมีความสามารถในการกระจาย buff effect ที่เกี่ยวข้องกับค่าพลังพวก stat ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Attack Crit Rate Crit Damage เมื่อเรา buff ใส่หุ่นเนี่ยก็สามารถกระจายให้กับเพื่อนร่วมทีมในสนามได้ ยกเว้นตัว special ที่มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถ buff ค่าโจมตี buff ค่า crit damage buff crit rate ให้กับทีมทุกตัวในสนามได้นั่นเองนะ ก็ทำให้เราสามารถจัด damage ได้หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ วนอย่างเมามันแน่นอน ส่วนอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นการ nerf หุ่นฝั่งเรานะ ก็เป็นการลดค่าฟื้นฟูของหุ่นล้ำยุค แล้วก็ไปลดค่าโจมตีของฝั่งศัตรูลงเล็กน้อยนะครับ เป็นการบังคับว่าให้เราต้องใช้ damage โถมให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับกฎในครั้งนี้ ส่วนทีมจะเป็นยังไงในรอบนี้ 3 ทีมก็ไปรับชมกัน สำหรับทีมที่ใช้ในรอบนี้นะครับ ทีมแรกเนี่ยก็ให้อิโอริเป็น damage หลักนะ แล้วก็มีโมโมอิกับมิโดริมาช่วยทำ damage เพิ่มเติมนะครับอารูเดสเป็นตัว buff crit damage ให้ทั้งทีมนะครับ แล้วก็มีชิโรโกะชุดว่ายน้ำลดค่า cost เร่งค่า cost ให้ แล้วก็มีโคทามะ buff attack ให้ทีมนะครับ
指示に従う。前進。興味いらない。ここに隠れます。興味あるなら連絡してちょうだい。エンカウント。リンクします。これでとどめだ。私の怒りの弾丸を食らえ。連続射撃、いきます。あなたの狙い、すべて把握したから。逃げても無駄だ。悔しい。悔しい。恨みはないけど、覚悟して。本物だ。私たちの勝利です。
覚えて
ต่อไปทีมที่2นะครับก็ใช้ในส่วนของอิโอริกับโนโนมิเป็นตัว damage รอบนี้นะครับส่วนตัว buff จะเป็นอาโกะเดรสแล้วก็ฮาริแคมป์ซึ่งทั้ง2 buff ก็เอาให้หุ่นเหมือนกัน special มีฮารุกะปีใหม่กับตัวฟูกะปีใหม่นะครับฮารุกะก็ช่วยเร่งค่า cost เพิ่มเติมฟูกะช่วยลดค่า cost ครึ่งหนึ่ง
私の活躍をどうぞ目に焼き付けてくださいね。焼き芋食べる？包囲網に隙などありません。逃げても無駄だ。真心いっぱいですよ。
ありがとうございます。
爆発してください。
お仕置きの時間ですよ。
逃がしません。
では、焼き芋食べる？
包囲網に隙などありません。覚悟しろ。得意反射どもめ。
気をつけてください。
真心いっぱいですよ。
真心いっぱいですよ。お仕置きの時間ですよ。最高の戦いでした。
ทีมสุดท้ายนะครับก็ใช้มิกะกับชิริโน่เป็นตัว damage หลักนะ แล้วก็มีฮิมาริอาโกะนะครับเป็นตัว buff ให้กับหุ่น ทีมนี้ใช้ cost เยอะหน่อยก็เลยเอาชุนมาช่วยเร่งค่า cost ตอนต้นไปเลยนะครับ แล้วก็เอาอุยมาลดค่า cost ให้ทั้ง2ตัวละครประมาณนี้
今回だけですよ。
準備は万全ですから。
このここから先は進ませないよ。はあ、まったく。
悪くないサポート。
これはどうかな。少しは
分析完了。
悪くない
弱点は把握完了。
びっくりし興味深い結果ですね。
あなたたちは通れない。
手伝いありがとうございます。
全部やっつけてしまう。
はあ、まったく。
あとはお任せしますよ。
お手伝いありがとうございます。
ここを少し補強しておきましょう。
悪くないサポートだな。よし、攻撃だ。これはどうかな。あなたたちは通れないよ。所詮この程度。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอบคุ้มกันครั้งที่2ในรอบนี้ จริงๆแล้วเราสามารถจัดตัว damage เป็น2ตัวเป้าเดี่ยวก็ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวหุ่นรบของเราเนี่ยมันก็สามารถเคลียร์หมู่ให้เราได้อยู่แล้ว เราแค่โฟกัสตัวตรงกลางให้แตกก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของ buff ห้ามขาดในทีม เพราะว่ามันค่อนข้างช่วยเยอะนะครับในรอบนี้ โดยเฉพาะพวก buff เป้าเดี่ยวเนี่ยพอ buff หุ่นแล้วกระจายให้ทุกคนเลย ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนั่นเอง ก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณไปอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย